สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แวะมาทักทายตอนเย็นนะคะ วันนี้มีอะไรอยากจะบอก เมื่อเช้าค่ะ ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าปกติใช่ไหม ตอนนี้ที่ยุ้ยอัดคลิปนี่คือประมาณ6โมงเย็นแล้วนะคะ จะ6โมงเย็นแล้วนะคะจะบอกว่าทากันแดดเนาะแล้วก็แต่งหน้าปกติ จะบอกว่าเห็นไหมทุกคน ตอนนี้อ่ะให้ดูผิว ตอนนี้คือผิวยังแบบโหยังเหมือนแต่งหน้าเมื่อเช้าอยู่เลยอะจะบอกว่าเครื่องสำอางค่ะทุกคนติดทนมากค่ะ ผิวไม่มันไม่เยิ้มเลยทุกคนไม่เป็นคราบด้วยนะคะ เหงื่อออกขนาดไหนก็แบบหน้าก็ยังแบบ ยังโอเคอะเออชอบตรงนี้มากเลยนะคะ นอกจากที่มันจะกันแดดได้แล้วนะทุกคนมันยังช่วยให้เครื่องสำอางติดทนมากๆนะไม่ต้องเติมอีกเลย ปกติแต่งหน้าเบาขนาดเนี้ยต้องเติมตลอดเวลาแล้วใช่ไหมแต่ว่าพอมาใช้กันแดดตัวนี้ยุ้ยแทบไม่ต้องเติมอะไรเลยทุกคนผิวหน้าคือก็ยังโอเคเหมือนเมื่อเช้าเป๊ะเลยนะคะมาตัวนี้นะ นอกจากมันจะกันแดดได้ดีมากๆแล้วนะทุกคนตัวเนี้ยมันยังมีส่วนผสมจากคอลลาเจนนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ผิวนุ่ม ผิวเด้งนะคะ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากตัวอะไรอะว่านหางจระเข้ <laughs> ลืมชื่อจากว่านหางจระเข้นะคะ ตัวนี้มันจะเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิว กักเก็บน้ำที่ผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งนะ ยิ่งมีริ้วรอยนะ ทากันแดดตัวเนี้ยมันจะยิ่งเหมือนแบบมันจะไปเติมเต็มในส่วนของร่องริ้วรอยของเราอะค่ะ ไม่ให้มองเห็นนะคะ เนี่ยแล้วมันก็เป็นข้อดีมากๆเลยของกันแดดตัวนี้ แล้วยุ้ยเชื่อว่าหลายคนถ้าหากได้ลองกันแดดตัวนี้ ก็จะชอบเหมือนยุ้ยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่กันแดดนะ นอกจากฝ้าเราจะหายแล้วเนี่ยผิวหน้าเรายังดีขึ้นด้วยนะคะ มันจะช่วยบำรุงผิวได้ด้วยนะทุกคน เออแล้วที่สำคัญเนี่ยแหละ อยากจะบอกว่าแต่งหน้าติดทนมากใช้ตัวเนี้ย เออ ไม่มันไม่เยิ้มไม่เป็นคราบเลยอะอ่ะให้ดูอีกรอบนึง ดูสิ ยังเหมือนเมื่อเช้าเลย นี่คือแต่งเบาๆเลยนะ ไม่ต้องเติมปกติแต่งแค่นี้คือมันต้องเติมผิวตลอด มันต้องเติมแบบทาแป้งโน่นนี่นั่นตลอดใช่ไหมคะ แต่นี่ไม่ต้องเลยค่ะ ก็ยังคงแบบผิวหน้าแบบนี้ตั้งแต่เช้ายันเย็น เออ มันดีมากอะอยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ 290 บาทคุ้มมากๆเลย คละกันได้กับเซรั่มนะคะ ในราคาปลีกนะคะ โอเค แวะมาบอกแค่นี้ค่ะ บอกเลยว่าใครไม่ใช้นี่พลาดอย่างแรงนะ เพราะว่าตัวนี้คือเราตั้งใจทำมากๆเลย แล้วก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับกันแดดณัชชาของเราตัวนี้ โอเคนะคะ